กับตรงนี้เท่าไหร่แต่ว่า Digital นี่ในเมื่อมันมาเราก็คือต้องใช้ให้มันให้เป็นนะแต่ตอนนี้เนี่ยก็จะ มีผู้ช่วยอ่ะที่เขาเก่งแล้วเขาก็จะจัดการในตรงนี้ให้แล้วก็เอาสมาธิเนี้ยอยู่กับงานแล้วก็ไอ้พวกอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีเนี่ย เราก็ ต้องให้ ผู้ช่วยเนี่ยช่วยแล้วก็พวก retouch นี่บางทีเราก็ทำเองบ้างให้ผู้ช่วยทำหรือ ส่งไปข้างนอกบ้างก็แล้วแต่งานนะครับ ตอนนี้เนี่ยมันจะผมคิดว่าเราพูดถึงเรื่อง Digital เนี่ยเยอะแต่ว่า เรา มันแค่เป็น tools แค่นั้นเองจริงๆแล้ว มันจะมีอีกส่วนหนึ่งที่ภาพออกที่ปรากฏออกมาเนี่ยคือมันจะมีเรื่องของคอนเทนต์นะ ไอ้ตรงนี้เนี่ยเพราะว่าไอ้ภาพที่จะออกมาเนี่ย มัน Digital นี่ก็คือแค่เป็นเครื่องมือแค่นั้นเองกล้องอะนะแต่ว่ามันคิดอะไร ไม่ได้เหมือนตัวช่างภาพอะคือจะให้แสงยังไงอะไรต่ออะไรเนี่ยคือไอ้ตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องสนใจเรื่องตรงนี้ด้วย
ค่ะหมายถึงว่าคือต่อให้เป็น Film หรือ Digital เนี่ยช่างภาพก็ต้องตัดสินใจให้ได้แล้วก็คิดให้ได้ว่าต้องการอะไรยังไงใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วก็มันก็ยังต้องมีเรื่องของประสบการณ์ด้วย
ค่ะ
คือกล้องมันไม่สามารถที่จะคิดแทนเราได้เรื่องคอนเทนต์หรือจะอย่างถ้าเป็นสารคดีเนี่ยจะเล่าเรื่องยังไงอะไรอย่างเงี้ยกล้องมันก็ไม่สามารถที่จะคิดแทนเราได้ก็คือแค่เป็น
ค่ะ
tools มองอย่างนั้นนะครับ
แล้วอย่างพี่ Vinai อะค่ะตรงที่เป็นอุปกรณ์เรื่อง คอมพิวเตอร์หรือว่า Photoshop หรืออะไรที่เข้ามาแทนเนี่ยมีผลกระทบมากน้อยแค่ไหนอะคะ
กระทบในด้านดีสำหรับผมเพราะว่า คือตอนนั้น เราเริ่มมองเห็นข่าวสารคือมีช่วงหนึ่งที่ผมได้งาน จากสำนักข่าว AP ที่นิวยอร์กนะครับตอนประมาณปี 2000 เป็นการสำรวจความคิดเห็นคนทั่วโลกโดยผ่านเครื่อง ปาล์มครับเครื่องปาล์มเหมือนตอนนี้ก็มี PDA ต่างๆเนี่ยพอจบงานเขาก็ส่งฟิล์มมาเลยมาใช้ตอนนั้นเป็นการเปิดตัวเองให้เข้าสู่การใช้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์แล้วก็โลกอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็ตอนนั้นมาผมก็เริ่ม ต่ออินเทอร์เน็ต ที่บ้านแล้วก็เริ่มค้นเห็นงานต่างๆมากมายคราวนี้ตอนนั้นก็เริ่มรู้ว่าเฮ้ยมันในข้างหน้าเนี่ยเคยเถียงกับเพื่อนนะครับเคยเถียงกับเพื่อนเพื่อนถึงขั้นงอนจะไม่ยอมบอกว่า Film ต้องแบบว่ายังไงต้อง Film Digital ไม่มีทางที่จะเป็น เทียบเท่าได้มีคุณภาพที่ดีได้แต่ตอนนั้น
อืม
Digital สมัยนั้นมันจะแบบ มันจะคุณภาพไม่ค่อยดีประมาณปี 2000 เนี่ยนะครับ
คือสู้ไม่ได้ว่างั้นเถอะณตอนนั้นคือ Film ก็จะมั่นใจว่ายังไงไม่มีทางสู้ได้ใช่ไหมคะอืม
สู้ไม่ได้คือ Film มันเจ๋งสุดมัน ใช่ใช่แต่ต่อมา เวลาผ่านไปผ่านไปจากการทำงานนะครับคือผมโชคดีที่ว่า ตอนปี2003ผมได้ทำงานสำนักข่าวของเยอรมันนั่นคือ EPA European Press Photo Agency ก็คือผมเป็นคนแรก ใน Southeast Asia ที่เปิดสำนักงานแข่งกับ AP Reuters ใช่ไหมครับมันก็จะมีอุปกรณ์มากมายที่เข้ามา เข้ามาที่นี่เพื่อที่จะส่งผ่านในประเทศอื่นๆใน Southeast Asia เดือนนี้ใช้นิคอนเดือนต่อไปใช้แคนนอนกลับมานิคอนแคนนอนมากมายแล้วก็
แล้วอย่าง AP นี่เขามีคน train ให้ไหมคะ
คือ
หรือว่าเราต้องเรียนรู้กับอุปกรณ์ทุกชิ้นเองทำให้เราสามารถที่จะ
ครับอันนั้นขอบคุณมากคำถามนี้เพราะว่า AP AFP Reuters เขาเป็นบริษัทเก่าแก่ซึ่งตั้งมาตั้งแต่สมัยสงครามเวียดนามหรือก่อนหน้านู้นแต่ EPA เนี่ยกลายเป็นแบบว่าเหมือนเพิ่งจะ มาจุติใน Southeast Asia แต่ก่อนเขาเป็น partner กับ AFP แล้วต่อมาเขาแยกกันทำให้ EPA ต้อง มาบุกเบิกที่นี่ผมว่ากลายเป็นแบบว่าต้องเรียนรู้เองหมดทุกอย่างเพราะว่าหนึ่งเราได้โอกาสเราไม่ยอมแพ้ เพราะถ้าเราหลุดโอกาสเนี่ยเพราะว่าสังเกตว่าจากภาพที่ฉายให้ดูเนี่ย เราแสวงหาโอกาสเราแสวงหาความรู้เราจะไม่ยอมให้สิ่งต่างๆผิดพลาดเหมือนอย่างก็อยากจะให้บอกน้องๆเลยว่า คือเปิดรับเป็นสิ่งต่างใหม่ๆท่านี้ถามว่าผลกระทบยังไงเหรอก็คือไม่มีผลกระทบอะไรก็คือมันทำใหม่ๆก็อาจจะแบบเฮ้ยเราไม่รู้เรื่อง Photoshop มันยังไงทำไม ต้องทำต้องนี้แต่พอศึกษาไปปุ๊บเนี่ย ก็รู้ว่าเราสามารถทำให้เราอยู่รอดกับมันได้แต่มันมีข้อเสียที่ผลกระทบในด้านสุขภาพก็คือแต่ก่อนเนี่ยเราถ่ายฟิล์มเนี่ย เสร็จ เราส่งแลบ แต่เราต้องมาลุ้นใช่ไหมครับพอได้สไลด์มา ถึงตู้ไฟนี่ใจเต้นตึบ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 เลย พอสไลด์กวางผู้บนตู้ไฟก็ นะโมตัสสะภะคะวะโตก็จับลูปดูแล้วก็ดูวืบวืบวืบโอ้ถ้าขายโฆษณาใช่ไหมครับถ้าไปถ่ายโฆษณาหนึ่งมันโฟกัสอยู่นะมันไม่โออันนั้นโอเคได้ตังค์แต่ถ้าถ่ายสารคดีปุ๊บเนี่ย มัน พอถ่ายผิดพลาดด่า เหี้ย อะไรอย่างเงี้ยครับ ครับผมมัน feeling มันฟรีมันเป็นอย่างเงี้ยครับ ทีนี้ส่วนในแง่กับผลกระทบด้านสุขภาพก็คือ ปรากฏว่าเราพอมานั่งทำ process file มากๆเนี่ย ถ้าเราช่วงนึงเราไม่ออกกำลังกายเนี่ยเราจะผลกระทบก็คือเราจะ
หลาบ่าหลังตา
เป็น ครับเป็นเรียกออฟฟิศซินโดรมก็คือปวดบ่าปวดคอปวดอะไรเนี่ย
<laughs> ค่ะ
คือหลังๆก็เริ่มปรับตัวแล้วคือต้องไปโหนบ้างต้องไปวิ่งต้องไปอะไรก็คือแต่อาชีพผมตอนนี้ปัจจุบันมันเป็นเรื่องที่ต้องฝืนเรื่องรักษาสังขารด้วยครับ แต่ตอนนี้ Digital มีผลดีที่ว่าแต่ก่อนอุปกรณ์มันใหญ่โตมีน้ำหนักคือปัจจุบันผมสร้างสรรค์งานในภายใต้ข้อจำกัดก็คือมันมีอยู่4อย่างคือระยะทางกาลเวลาสังขารและสมาธิแต่นี่สังขารไม่เป็นตัวปัญหาแล้วเพราะว่ากล้องมันเล็กลงคุณภาพมันดีขึ้น ความเล็กของมันเนี่ยมันมีความสามารถหลายอย่าง แต่มันก็เสียที่ว่ามันคุกคามความเป็นอาชีพ คืองานมันจะน้อยลง
ค่ะเดี๋ยวเราจะไปพูดประเด็นนั้นกันต่อไปนะคะเดี๋ยวกลับมาที่คุณตาลก่อนแล้วคุณตาลนะคะที่
ครับ
เรียนมาก็คือเรียนมากับคอมพิวเตอร์คือเติบโตมาในยุคนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันมีความยากง่ายยังไงในการฝึกฝนการใช้อุปกรณ์เสริมพวกนี้ จากความเป็นฟิล์มอะค่ะ
ก็โดยส่วนตัวผมไม่ค่อยรู้สึกอะไรกับมันฮะสนุกกับมันมากกว่าครับก็ มี Film ก็มันมากมี Digital ก็มันอีกแบบนึงฮะคือผมไม่ค่อยใส่ใจว่ามันจะเป็น Digital หรือ Film ฮะ
แล้วการเรียนรู้อะค่ะที่ว่าจะต้องทำซอฟต์แวร์นี้ให้ได้ทำ Photoshop ให้ได้หรือว่าจะต้องมานั่งทำหน้าคอมหรือว่าโหลดไฟล์แทนที่จะเป็นการโหลด Film หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ้าว ถามผู้ช่วยเอาครับ ก็ <laughs> คือมันไม่ได้ยากฮะคือมันเป็น tool ง่ายๆอยู่แล้วแค่ปรับสีผมว่าที่ยากคือเราเลือกว่าเราจะเอาอะไรมากกว่าฮะเราจะเอาสีไหนเราจะเอา mood and tone ไหนเราจะ present อะไรมากกว่าอันนั้นคือที่ยากกว่าฮะพวกเครื่องมือมันไม่ได้ มาเกี่ยวข้องอะไรกับ content ที่ผมจะเล่ามากฮะ
แล้วคุณตาลมีความคิดเห็นยังไงกับคำว่า ถ่ายไปก่อนเดี๋ยวค่อยไป Photoshop เอา
ก็ มันก็เลยมี ทำให้วิชาชีพช่างภาพมันตกต่ำนะครับคือถ้าเกิดเขาคิดอย่างนั้นจริงๆฮะผมว่าแล้วผมก็ได้เห็นหลายที่ฮะอย่างถ้าเกิดในวงการแฟชั่นเนี่ยค่อนข้างใช้เนี่ยว่า สไตลิสต์เข้ามาครอบงำยกตัวอย่างง่ายๆฮะ คือไม่ใช่ว่าไม่ดีแต่ว่าเราทำให้ตัวเราเองเป็นอย่างนั้นเช่น ช่างภาพเป็นช่างภาพแฟชั่นแต่ไม่รู้เรื่องแฟชั่นเลย ไม่รู้ว่าเทรนด์เป็นยังไง พอเราไม่รู้ว่าเทรนด์เป็นยังไงเนี่ยเราก็ไปต่อล้อต่อเถียงกับเขาไม่ได้ฮะก็เลย คือเราจะทำอะไรต้องหาความรู้ก่อนนะฮะ ใช่ครับ
แล้วอย่างพี่ดาวกับพี่ Vinai อะมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคำว่า เดี๋ยวช่างภาพรุ่นใหม่เนี่ยถ่ายไปก่อนตรงนี้มืดตรงนี้สว่างเดี๋ยวค่อยไปแก้เอาใน Photoshop
คือจริงๆไอ้คำพูดเนี่ยน่าจะมาจาก ช่างภาพที่ไม่มีประสบการณ์ เพราะช่างภาพที่มีประสบการณ์เนี่ยก็คือจะพยายามทำ ทุกอย่างให้ดีที่สุดในกล้องแล้วก็เพื่อจะไปแต่งให้น้อยที่สุด ใน ตอนขั้นตอนของ retouch คือจริงๆมันแค่การเก็บนอกจากมันเป็นเอฟเฟกต์อะไร วุ่นวายเยอะแยะคืออย่างสมมุติว่า อย่าง <coughs> โอเคอย่างสมมุติว่าขวดน้ำเนี่ย คือเวลาถ่ายเนี่ยให้ดูเย็น ให้ดูน่าทานดื่มหรืออะไรอย่างนี้ก็ตามเนี่ยคือมันจะมี สูตรเคล็ดลับที่แต่ละช่างภาพเนี่ยจะมี ซึ่งคือ มันก็จะมี สูตรของการพ่นใช่ไหมพ่นอะไรพ่นกลีเซอรีนกับผสมน้ำสัดส่วนมันแค่ไหน ต้องพ่นอะไรให้กลีเซอรีนติดพ่นยังไงให้เม็ดมันกลมให้มัน ดูสวยแล้วก็ให้จังหวะของเม็ดเนี่ย มัน มันดูแล้วมันดูมันเย็นแล้วมันกลมอะไรอย่างเงี้ย คือไอ้ตรงนี้เนี่ย ไม่สามารถที่จะ retouch ได้ แล้วก็ถ้าไปพึ่ง retouch ก็คือก็ตายอะครับ เพราะว่าคุณจะไป retouch เม็ดเนี่ยเป็นร้อยร้อยเม็ดหรือพันขวดเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ ก็คือมันต้องมีอะไรที่มันพอดีมาก่อนที่คุณจะไป retouch ให้มันสมบูรณ์มากขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าจะไปพึ่ง retouch เนี่ยก็คือมันตรงนี้คิดว่าประสบการณ์อาจจะน้อย คือถ้าประสบการณ์เยอะนี่ก็พยายามทำให้มันดีที่สุดในกล้องก่อน แล้วก็ค่อยไปพึ่ง retouch ให้เก็บเนียน
แล้วภาพมันดูแข็งด้วยครับ คือถ้าเกิดเรา เพราะว่า retouch มันคือทำอย่างที่พี่ดาวบอกฮะคือทำให้คุณภาพมันดีขึ้นทำให้ชัดทำให้รูปมันดู sharp ขึ้นนะครับ